ดวงประจำวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้อยู่ข้างถนนด้านในก็มีเพลงข้างถนนก็น่าจะได้ยินเสียงอยู่นิดนึงเนาะดวงพระเจ้าจำวันพฤหัสเดือนสิงหาเรื่องทั่วไป ช่วงนี้ก็มีเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นหวย มีฝันหวยด้วย เนี่ยค่ะพฤหัส ก็บนบานศาลกล่าวมีไหว้ศาลทั่วไปไม่มีอะไรมากนะคะก็มีสังสรรค์มีนั่น วันพฤหัสทั่วไป เน้นหลักๆก็มีสังสรรค์เพื่อนแล้วก็มีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดเข้าวาค่ะ นั่น ความรักความรักนี่ก็มาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยความรักถ้าท่านยังโสดก็ให้แนะนำไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือว่ามีการพูดคุยบนบานศาลกล่าวอยู่แล้วนะคะวันพฤหัสค่ะ การงานการเงินพฤหัสเดือนสิงหานะคะ การงานการเงินค่อนข้างที่ดีค่ะจะได้โชคกับสิ่งที่ทำมาจากออนไลน์แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่ ด้วยนะคะสำหรับจะจำเดือนสิงหาของวันพฤหัส สุดท้ายเรื่องสุขภาพนะคะของวันพฤหัสเดือนสิงหา สุขภาพให้ระวังโรคที่มาเกี่ยวเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักค่ะ ให้ระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดยังไงก็ป้องกันใส่ถุงหน่อยโรคโรคเป็นเป็นโรคที่ว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ